อืม
ครับเป้าหมายเดียวคือเข็มขัด
คุณเจอกับน้องโอ๋เป็นไงการเตรียมตัวของคุณเป็นไงบ้าง
ก็ปกติครับผม
อืมอืม
เรื่อยๆครับก็เต็มที่ครับไว้ก็เราได้มีโอกาสได้
อืม
จะไปทวงเข็มขัดเส้นนั้นกลับคืนมาผมก็จะทำหน้าที่ดีที่สุดครับ
อืมในใจคิดไหมครับว่าความยากง่ายในการเจอโอนี่เป็นยังไงครับ
คิดว่า ไอความยากง่ายมันเหมือนแบบเราต้องไปแก้มันสมองกันบนเวทีมากกว่า
อืม
ถ้าเราคิดตรงนี้มันแบบเราไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราตอบว่าโอ้มันง่ายก็เดี๋ยวจะมึงจะมั่นหน้าไปเองอีก เราคิดว่ายากเนี่ยมันก็ถ่อมตัวมันเยอะแยะผมก็เลยว่า
อืม
ก็เต็มที่ครับผมก็รักและเคารพพี่โอเสมอนะครับ
นั่นแสดงว่าเกมในวันนั้นน่าจะเป็นเกมการชิงจังหวะชิงไหวพริบชิงแบบกระดูกมวยที่คุณมีมาทั้งชีวิตนี่น่าจะเอามาใช้ในวันนั้นเลยป่ะ
มัน ก็ต้องวัดกับพี่เขาเพราะว่าพี่เขาประสบการณ์เยอะมากๆผมก็ต้องงัดทุกอย่างมา
อืม อืม
ครับเป้าหมายเดียวคือเข็มขัด
อืม ทิ้งท้ายถึงพี่โอหน่อยครับ
รักครับ ไป พี่ยุ้ย
ขอบคุณมาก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 